สถานศึกษาต้นแบบ การประกันคุณภาพระดับห้องเรียน โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ขอนำเสนอการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนของสถานศึกษาต้นแบบ ซึ่งมีการบริหารงานโดย นายชาญศิลป์ส่งเสริม ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวนันทิดาพรหมทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งมีความเป็นมาจากในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการณกรุงเทพมหานคร ในการเตรียมความพร้อมและเพิ่มขีดความสามารถ ของสถานศึกษานำร่องต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน จากนั้น โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้ดำเนินการในระดับโรงเรียน มีการประชุม ชี้แจงองค์ความรู้ ตลอดจนวิธีการในการเป็นห้องเรียนคุณภาพ ลงสู่การปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นห้องเรียนคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะทำงานของโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการนี้ให้เข้าใจ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีการเริ่มต้นขับเคลื่อนการเป็นห้องเรียนคุณภาพ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีคณะครูในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นแกนนำในการทดลองใช้ การจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หรือ โค ไฟว์ Step โดยมีขั้นตอนจากการพัฒนาบทเรียน การจัดทำแผนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอนร่วมกัน ซึ่งนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาแล้ว มาทดลองใช้ในชั้นเรียน ซึ่งในการจัดการเรียนรู้นั้น จะต้องมีการสังเกตชั้นเรียน และสะท้อนความคิดร่วมกันผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้มีการขยายผลของการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียนทุกระดับชั้น และนอกจากนั้นยังมีการขยายผลการจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หรือ โค ไฟว์ Step ไปยังโรงเรียนเครือข่ายเดียวกัน จากที่ได้มีการทดลองใช้ การจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอนแล้ว โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้รับการนิเทศ ติดตาม และช่วยเหลือในการดำเนินงาน การเพิ่มขีดความสามารถของสถานศึกษาต้นแบบ การประกันคุณภาพระดับห้องเรียน โดยคณะทำงานการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งคณะทำงานได้ให้ข้อเสนอแนะ ในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หรือการจัดการเรียนรู้แบบ โค ไฟว์ Step โดยโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนา ปรับปรุง การจัดการเรียนรู้ดังกล่าวให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษามากที่สุด และยังคงดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการติดตามการดำเนินงานจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้เข้าถ่ายทำวิดีทัศน์ ตามโครงการถอดบทเรียนและผลิตวิดีทัศน์ เกี่ยวกับรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาต้นแบบ ตามแนวคิดการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ วิถีคุณภาพ วิถีฝั่งแดง ซึ่งประกอบด้วย สาม กิจกรรมคือ หนึ่ง การพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Reason Study สอง กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และ สาม การจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์เป็นหนึ่งใน สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ที่ได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบ การประกันคุณภาพระดับห้องเรียน เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับโล่จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงได้รับการยอมรับให้เป็นโรงเรียน หนึ่งในสิบแห่ง ที่มีรูปแบบการบริหารจัดการและปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามแนวทางการปฏิรูป การประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน ที่มีประสิทธิภาพ โดยมีคณาจารย์จากจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมคณะร่วมเก็บข้อมูล สอบถามปัญหาเพิ่มเติม และถ่ายทำวิดีทัศน์ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แบ่งออกเป็น สาม ขั้นคือ หนึ่ง ขั้นแผน Model Teacher นำแผน A คือ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ตนเองออกแบบไว้มานำเสนอต่อกลุ่ม พี แอล ซี โดยมี Buddy Teacher ผู้บริหาร ครูวิชาการ และทีม ไอ คิว เอ Support ช่วยให้ข้อเสนอแนะ จากนั้นให้ Model Teacher ได้ปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ ให้มีความเหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะได้เป็นแผน B สอง ขั้นดู ครู Model Teacher นำแผนการจัดการเรียนรู้แผน B ไปใช้ในการสอนนักเรียน โดยมี Buddy Teacher และสมาชิกกลุ่ม พี แอล ซี ร่วมสังเกตการสอน สาม ขั้น C เป็นขั้นที่ Model Teacher สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของตนเอง Buddy Teacher และกลุ่ม พี แอล ซี ร่วมกันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน เพื่อให้ Model Teacher ทราบถึงจุดที่ควรปรับปรุงแก้ไข และปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ตามที่ได้ พี แอล ซี ซึ่งจะได้เป็นแผน C เพื่อเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่ดีที่สุด และนำไปใช้ในปีการศึกษาถัดไป การจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หรือ โค ไฟว์ Step เป็นเทคนิคการสอนเทคนิคหนึ่งของกระบวนการการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step ดังนี้ หนึ่ง ขั้นเสนอสิ่งเร้าและรวมพลังระบุคำถามสำคัญ สอง ขั้นรวมพลังแสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์ สาม ขั้นรวมพลังอภิปรายและสร้างความรู้ สี่ ขั้นรวมพลังสื่อสารและสะท้อนคิด ห้า ขั้นรวมพลังประยุกต์และตอบแทนสังคม